วันนี้ทานข้าวอีกแล้ว
ใช่
มื้อเย็นมื้อเย็นมื้อเย็นเรา อันนี้เป็นอะไรครับ
อันนี้
ต้มไก่บ้าน
ใช่
นะครับ ต้มไก่บ้านแล้วก็ง่ายๆครับวันนี้เป็นปลากระป๋องนะครับ
ปลาป๋อง
แล้วก็ปลาร้า ทรงเครื่องนะครับ และอันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือ signature เลย
มันคือ
แหนมปลา
ใช่
แหนมปลานะฮะแล้วก็มีพริกมีอะไรด้วยนะฮะ นี่ถั่วนะครับถั่ว
ขิงมีขิงมีขิง
อันนี้เมนูอะไรครับเนี่ยผัดไก่กระเทียมเหรอ
ปลากระเทียม
ใช่ไหมปลากระทอดกระเทียมนะครับ
นี่เดี๋ยวเรามาลองนี่กันเลยครับ
เอามาชิมเลย อันนี้สวัสดีครับยัง สวัสดีครับมา กินเลยลูกกินเลย เป็นไงบ้างครับ
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยมาก
เมนูนี้ออกเมื่อวานด้วย
อร่อยมากเลยเมนูเนี้ย แหนมปลาส้มนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทำขายแล้วนะครับ เพราะว่า อร่อยดีนะครับ
ใช่มันทำ
ทำขายเลยนะฮะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ